สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปี สองห้าหกแปด ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้ปรับตัวลงตามทองคำตลาดโลกเงินบาทอ่อนค่าที่บริเวณ สามสิบสองจุดเจ็ดหนึ่งสี่ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ชะลอการปรับตัวลงแรงของทองในประเทศทองคำสปอตปรับตัวลงหลุดระดับ สามพันสามร้อย ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ลงมาแต่ระดับต่ำสุดที่บริเวณ สามพันสองร้อยหกสิบแปดจุดศูนย์สอง ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์โดยได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐหลังการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งเกินคาดของสหรัฐ ภาพรวมผลประชุมเฟดมีมติคงอัตราดอกเบี้ยไว้ตามคาดขณะที่ถ้อยแถลงของนายเจโรมพาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดส่งสัญญาณว่าเฟดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าและย้ำว่ายังไม่มีการตัดสินใจเกี่ยวกับนโยบายการเงินในเดือนกันยายนแต่อย่างใดส่งผลให้นักลงทุนนะคะปรับลดโอกาสที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนด้าน ซี เอ็ม อี Group บ่งชี้ว่ามีโอกาสต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในในการประชุมเดือนกันยายนลดลงจากเดิมที่ระดับ หกสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่เฟดนะคะจะเปิดเผยผลประชุมปัจจัยที่กล่าวหนุนดอลลาร์กดดันทองคำโดยณเวลาที่แม่สิบบันทึกวิดีโอทองคำสปอตเคลื่อนไหวที่บริเวณ สามพันสองร้อยเก้าสิบสี่จุดห้าแปดสอง ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ เก้าสิบเก้าจุดแปดแปดเจ็ด จุดด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ขายทองคำออก ศูนย์จุดแปดหก ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ เก้าร้อยห้าสิบห้าจุดสามเจ็ด ตัน ท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดทางการค้าที่ผ่อนคลายลงสำหรับวันนี้นะคะมีข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการเปิดเผยดัชนีราคาด้านการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล พี ซี อี Price Index ประจำเดือนมิถุนายน ทั้งนี้ดัชนี พี ซี อี เป็นข้อมูลเงินเฟ้อที่เฟดให้ความสำคัญนำไปใช้ประกอบการพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ย นอกจากนี้นะคะติดตามการเปิดเผยจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ เขตชิคาโกประจำเดือนกรกฎาคม ราคาทองคำเคลื่อนไหวไซด์เวย์ระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สามพันสองร้อยแปดสิบสาม ดอลลาร์ สามพันสองร้อยหกสิบแปด ดอลลาร์ สามพันสองร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สามพันสองร้อยสี่สิบสาม ดอลลาร์ และ สามพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ดอลลาร์ตามลำดับ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สามพันสามร้อยสอง ดอลลาร์ สามพันสามร้อยเก้า ดอลลาร์ สามพันสามร้อยสิบห้า ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สามพั พันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ สามพันสามร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์ สามพันสามร้อยสี่สิบสาม ดอลลาร์ และ สามพันสามร้อยห้าสิบสาม ดอลลาร์ตามลำดับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองห้าหกแปด ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำสองครั้ง ราคาครั้งที่สองปรับบวกขึ้นมา ห้าสิบ บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นลบไปที่ สองร้อย บาท
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ